สิ้นปีนี้โดราเอมอนจะอวสานหรือไม่ฉันจะต้องกลับโลกอนาคตแล้วหระจากเจ็ดตอนที่ดีที่สุดตลอดระยะเวลา45ปีโดราเอมอนโดราเอมอนเพื่อนกันตลอดไปจากลายเส้นของฟูจิโอเอฟฟูจิกก โนบิตะเดี๋ยวนี้นะนายทำให้นบิตะเข้าเจ็บนะฉันชอบชิซูกะที่สุดเลยเธอคงไม่ชอบฉันหรอกความรักของโนบิตะนี่ไงลูปแต่งงานของคุณชื่อของเธอก็คือใจโกโนบิตะต้องสู้เพื่อเปลี่ยนอนาคตเธอามฉันใช่หรือเปล่าโนบิตะคำตอบของฉันก็คือตกลงผู้กำกับโอเวซันเซ็ตออนเตอร์สตีดทั้งสภาพชิซูกะลู่นะคิดถูกแล้ว ที่เลือกโนบิตะเมื่อได้บางอยา่างเราก็ต้องเสียบางอยา่างนายอย่าไปนะโนร่เอมอนนายจะต้องไม่เป็นไรนะโนบิตะคนที่อยู่ข้างๆคุณอาจเป็นเพื่อนแท้ที่คุณขาดไม่ได้โดรเอมอนเพื่อนกันตลอดไปการประชดไพรไม่มีสิ้นสุด กับมิตรภาพที่เป็นนิรันด์เปิดรอบพิเศษ25-30ธันวาคมบ่าย2เป็นต้นไป้ายจริง31ธันวาคมนี้ในระบบปกติและดิจิตอล3มิติ